อ่ะคราวนี้มาดูหัวข้อที่สิบสองนะก็คือเรื่องตรีโกณมิติตรีโกณมิติคืออะไรนะมันเกิดจากการที่เรามีสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วเรามาดูความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากโดย A ตัวเนี้ยเขาจะตั้งชื่อว่าข้ามก็คือตรงข้ามมุมวิเคราะห์ C คือตรงข้ามมุมฉากก็ตั้งชื่อว่าฉากส่วน B อ่ะก็ตั้งชื่อว่าชิดอ่ะเติมเข้าไปก่อนข้ามฉากชิดจากนั้นเขาก็จะเอาความสัมพันธ์ของสามด้านนี้จับมาหารกันเช่นถ้าเขาเอาข้ามไปหารด้วยฉากเขาก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า sin ธีตาส่วน cos เนี่ยมันเกิดจากการที่เอาด้านชิดไปหารด้านฉากส่วน tan เนี่ยก็จะเป็นการเอาด้านข้ามไปหารด้านชิดเกิดเป็นความสัมพันธ์ของ sin cos tan ขึ้นมาจากความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการแตกเวกเตอร์การแตกเวกเตอร์เนี่ยมันคือจะเอาเวกเตอร์ที่เรารู้เช่น C ไปเทียบกับเวกเตอร์ที่เราอาจจะต้องการหาคือ A พอจับมาหารกันเนี่ยมันเกิดเป็น sin ธีตาพอเราจับย้ายข้างขึ้นไปค่า A ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ C sin เซตา cos ก็ทำเหมือนกันเอา B กับ C มาเทียบกันกลายเป็น cos ตบย้ายข้างก็ได้เป็น B เท่ากับ C cos เซตาหรือจะทำเป็น tan ก็ได้ตอนนี้ A กับ B เป็น tan ธีตาตบย้ายข้าง A ก็เลยกลายเป็น B tan ธีตาจากสามเหลี่ยมเนี่ยเรายังสามารถใช้ความสัมพันธ์ของพีทาโกรัสในการแก้โจทย์ได้ด้วยก็คือข้ามกำลังสองก็คือ C กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองอ่ะอันนี้เติมเอาไว้ส่วนค่าตรีโกณที่เราต้องรู้เลยเนี่ยมันจะมีสามตัวนะคือสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบมาดูวิธีสร้างความเข้าใจค่า sin cos tan ของมุมสามสิบ สี่สิบห้าและหกสิบนะวิธีแรกเนี่ยคือเราจะวาดสามเหลี่ยมโดยความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมของสามสิบและหกสิบองศาเนี่ยความยาวด้านแต่ละด้านมันจะเป็นหนึ่ง สองและรูทสามก็ไม่ยากอันนี้หนึ่งอันนี้รูทสามเราสามารถพีทาโกรัสด้านนี้เป็น r r กำลังสองของเรามันก็คือรูทสามกำลังสองบวกกับหนึ่งกำลังสองไง r มันก็เลยกลายเป็นรูทสี่ก็เลยมีค่าเป็นสองพอเราได้ด้านสามด้านของมุมสามสิบกับหกสิบแล้วคราวนี้ไม่ยากละลองดูตามรูปนี้นะ tan หกสิบมีค่าเป็นเท่าไหร่
รูทสาม
ถูก tan หกสิบเนี่ยมันก็เกิดจากข้ามไปหารชิดข้ามก็คือรูทสามชิดก็คือหนึ่ง tan หกสิบก็เลยมีค่าเป็นรูทสามพูดง่ายๆก็คือวาดสามเหลี่ยมแล้วก็ดูด้านเอาว่า sin cos หรือ tan มีค่าเป็นเท่าไหร่นะจากนั้นมาดูสามเหลี่ยมของสี่สิบห้าบ้างสามเหลี่ยมของสี่สิบห้าเนี่ยอัตราส่วนที่มันได้เนี่ยจะเป็นหนึ่ง หนึ่งรูทสองพอได้หนึ่ง หนึ่งส่วนรูทสองปุ๊บหลักการทำก็เหมือนเดิมเช่นถ้าเกิดเราต้องการหา sin สี่สิบห้าองศาก็ดูเอา sin คือข้ามหารฉากข้ามก็คือหนึ่งตรงนี้ส่วนฉากเนี่ยก็คือรูทสองตรงนี้ sin สี่สิบ ห้า จึงมีค่าเป็นหนึ่งส่วน root สองมันจะมีเทคนิคเลขด้วยคือเรียกว่า conjugate นะ conjugate คือเราจะทำการคูณ root สองทั้งบนและล่าง ข้างบนกลายเป็น root สองข้างล่าง root สองคูณสองได้สองนั่นคือค่า sin สี่สิบห้าเราอาจจะใช้เป็นหนึ่งส่วน root สองหรือ root สองส่วนสองก็ได้อ่ะเติมสามเหลี่ยมนี้เข้าไปหน่อยจากนั้นมาดูอีกหนึ่งเทคนิคเราจะใช้วิธีแบ่งเป็นช่องเก้าช่องเพื่อช่วยทำให้จำได้ดีขึ้นโดยค่าของเราเนี่ยก็จะไล่ตั้งแต่สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบจากนั้นแนวตั้งเนี่ยจะตั้งเป็น sin cos tan เทคนิคก็คือด้านล่างเนี่ยมันหารสองตลอดเลยส่วนข้างบนเนี่ยมันจะเป็น root หนึ่ง root สอง root สามเหมือนท่องเอาคือหนึ่ง สอง สามไงอันนี้ก็ได้ค่า sin แล้วพอกลับกลายเป็นค่า cos ค่า cos ข้างล่างหารสองหมดแต่ด้านบนมันจะสลับเป็นสาม สอง หนึ่งก็เป็น root สาม root สอง root หนึ่งจบก็คือแบ่งความทรงจำเป็นช่องแล้วก็ท่องเอาส่วน tan เนี่ยไม่ต้องจำเพราะว่าค่า tan เนี่ยจากความสัมพันธ์ของมันเนี่ยมันก็คือเอาค่า sin ไปหารด้วยค่า cos หรือย้อนกลับไปดูที่ความสัมพันธ์ถ้า sin หาร cos ปรากฏว่าฉากตัดกันได้มันก็เลยจะกลายเป็นข้ามหารชิดไงก็เลยเรียกว่า tan อ่ะเติมนี้เข้าไป tan theta เท่ากับ sin หาร cos ดังนั้นหลักการหาค่า tan เช่น tan สามสิบเนี่ยมันก็เกิดจากการเอาหนึ่งส่วนสองไปหารด้วย root สามส่วนสอง สองตัดสองได้มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วน root สามก็ได้เป็นค่า tan ของสามสิบขึ้นมาจากนั้น sin cos tan ของอีกตัวหนึ่งที่ใช้เรื่อยๆก็คือของมุมสามสิบเจ็ดกับห้าสิบสามอันนี้อัตราส่วนมันจะเป็นสาม สี่ ห้าเพราะว่าสามเหลี่ยมตัวนี้เสร็จปุ๊บการดูค่าของแต่ละตัวก็คือดูด้านเอาเช่นตามสามเหลี่ยมนี้ tan ห้าสิบสามมีค่าเป็นเท่าไหร่
สี่ส่วนสาม
ถูกนะเพราะว่า tan มันก็คือข้ามชิดดูรูปเอาด้านตรงข้ามของห้าสิบสามก็คือสี่เราก็ใส่เข้าไปสี่ชิดก็คือสามนั่นคือ tan ห้าสิบสามก็เลยมีค่าเป็นสี่ส่วนสามก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ตามนี้ดูข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดของรูปนี้อีกหนึ่งตัวที่เราจะใช้ก็คือศูนย์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งรอบของวงกลมเนี่ยมันจะมีค่าเป็นสามร้อยหกสิบองศาอ่ะเติมเข้าไปด้วยอันนี้สามร้อยหกสิบองศา physics เนี่ยมันจะมีสามตัวก็คือต้องจำเป็น sin cos tan ก็จะกลายเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์อันนี้ท่องก่อนนะพอไปที่เก้าสิบมันจะกลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ infinity พอไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบด้านเนี้ยมันจะเป็นแกนที่เป็นลบส่วนด้านเนี้ยจะแกนที่เป็นบวกถ้าเราได้ค่าบวกทางด้านขวาแล้วพอย้ายไปทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะติดลบมันก็จะกลายเป็นศูนย์ ลบหนึ่ง ศูนย์ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นลบด้านบนเป็นบวกพอเราได้ด้านบนละหนึ่ง ศูนย์ infinity ข้างล่างก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง ศูนย์ ลบ infinity อันนี้ถ้าเราท่องนะก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเติมนี้เข้าไปก่อนจากนั้นนอกจากเราจะท่องแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีวิธีหนึ่งนะคือเราจะดูค่าของสามเหลี่ยมที่อยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วยนะเพื่อดูความสัมพันธ์ของ sin cos tan ของมุมต่างๆอ่ะมาดูพร้อมกันนะมาดูนี้ภายในวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยเราสามารถวาดสามเหลี่ยมเข้าไปข้างในได้แบบนี้แล้วก็เกิดเป็นมุมทีต้าข้างในแบบนี้อ่ะเติมสามเหลี่ยมเข้าไป จากนั้นมาดูนะ ถ้าเราพิจารณาที่ศูนย์องศาเนี่ยแปลว่ามุมจะเล็กมากนี่พี่วาดเป็นสีชมพูขึ้นมา แล้วมันก็เกิดสามเหลี่ยมสีชมพูเล็กๆแบบนี้ ด้านนี้ความยาวหนึ่งหน่วย ส่วนถ้าเกิดศูนย์องศาเนี่ยตรงความยาวด้านตรงนี้ มันก็มีค่าเกือบเป็นศูนย์เลยถูกป่ะถ้าเป็นศูนย์องศาเพราะมุมมันเล็กมาก ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเนื่องจากมุมมันเล็กมาก ถ้าด้านนี้เป็นหนึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงประมาณหนึ่งด้วยเนื่องจากมุมมันเล็กมาก ความสัมพันธ์คือมันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้อ่ะวาดออกมาให้ดู นี่มุมฉากนะไอ้นี่หนึ่งหนึ่งอันนี้คือศูนย์ในกรณีที่มุมเล็กมากจนเกือบเป็นศูนย์ พอเราได้สามเหลี่ยมที่เล็กมากแบบนี้แล้ว เราก็มาดู sin ของศูนย์ sin ศูนย์ก็คือข้ามกับฉาก มันก็เลยกลายเป็นศูนย์หารหนึ่งไงข้ามฉาก sin ศูนย์เลยมีค่าเป็นศูนย์ส่วน cos ศูนย์ cos คือชิดหารฉาก ชิดตามรูปนี้ก็คือหนึ่งฉากก็คือหนึ่ง cos ศูนย์ก็เลยมีค่าเป็นหนึ่งจากนั้นมาดู tan บ้าง tan ก็คือข้ามหารชิด ข้ามหารชิดดูสามเหลี่ยมที่เล็กมากตัวนี้ ข้ามก็คือศูนย์ชิดก็คือหนึ่งก็เอาศูนย์หารหนึ่ง tan ศูนย์ก็เลยมีค่าเป็นศูนย์อ่ะจากนั้นลองไปดูของเก้าสิบบ้าง ของเก้าสิบเนี่ยแปลว่ามุมมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นสีเขียวอย่างเงี้ยแล้วก็ทีต้ามันก็ใหญ่ขึ้นจนเกือบเป็นเก้าสิบในกรณีที่มุมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเกือบเป็นเก้าสิบแบบนี้ ปรากฏว่าด้านชิดเนี่ยมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆจนกระทั่งเกือบเป็นศูนย์ส่วนด้านฉากเนี่ยมันก็จะมีค่าหนึ่งแต่เนื่องจากมุมทีต้ามันใหญ่ขึ้นมากๆ ความยาวของด้านสองด้านเนี้ยมันจะใกล้เคียงกัน อันนี้ด้านข้ามนะข้ามมันก็จะประมาณหนึ่งด้วย อันนี้มุมฉากอยู่นี้ พอเราได้สามเหลี่ยมสีเขียวเนี่ยเราก็ไปแทนค่าเพื่อหาค่า sin เก้าสิบ sin ก็คือข้ามฉาก มันก็เลยกลายเป็นเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งไง sin เก้าสิบก็เลยมีค่าเป็นหนึ่งจากนั้นมาดู cos บ้าง cos เก้าสิบก็คือชิดฉาก ชิดมีค่าเป็นศูนย์ฉากมีค่าเป็นหนึ่ง ศูนย์หารหนึ่ง cos เก้าสิบก็เลยมีค่าเป็นศูนย์ส่วน tan tan คือข้ามชิด ข้ามก็มีค่าเป็นหนึ่งชิดมีค่าเป็นศูนย์โดยหนึ่งหารศูนย์เนี่ยมันจะมีค่าเป็น infinity หรือหาค่าไม่ได้นั่นเองอ่ะตอนนี้เราก็จะเข้าใจทั้งการท่องและการพิสูจน์แล้ว แต่เวลาในห้องสอบมันพิสูจน์ก็เสียเวลา เทคนิคการท่องนะไม่มีผลหรอกแต่พี่จะไล่เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์จากนั้นมันก็สลับกลับมาเป็นหนึ่งแล้วไปศูนย์แล้วก็ไปจบที่ infinity มันสามารถท่องได้เลยว่าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์สลับเป็นหนึ่ง ศูนย์จบที่ infinity ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบที่อยู่ด้านซ้ายก็แค่ติดลบเข้าไปก็เลยกลายเป็นศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์ สองร้อยเจ็ดสิบที่อยู่ด้านลบก็ติดลบเข้าไปกลายเป็นลบหนึ่ง ศูนย์ลบ infinity เราก็สามารถเอาไปใช้ได้ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งอัน คือการใช้ฟังก์ชัน arc ในตรีโกณมิตินะ ยกตัวอย่างถ้าเรามี sin สามสิบ นี่คือฟังก์ชันเท่ากับ หลักการของการใช้ฟังก์ชันเท่ากับ คือไม่ว่าเราจะทำอะไรฝั่งซ้าย ฝั่งขวาต้องทำด้วย เพราะว่าทำแล้วมันยังต้องเท่ากันเหมือนเดิม มันจะเกิดฟังก์ชันใหม่ขึ้นมามีชื่อว่าฟังก์ชัน arc arc sin ไปเจอ sin เนี่ยฟังก์ชันสองนี้เจอกันมันจะหายไป ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น sin สามสิบ แต่เราต้องใส่ arc sin ไปทางอีกฝั่งหนึ่งด้วย เราจึงเกิดความสัมพันธ์ว่า สามสิบ มันจะมีค่าเป็น arc sin หนึ่งส่วนสอง ซึ่งตัว arc เนี่ยสามารถเขียนเป็น sin ยกกำลังลบหนึ่งก็ได้ มันจึงเกิดเป็นข้อสรุปได้ว่าถ้าเราใส่ arc กับตัวเลขจะได้เป็นค่ามุม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเขามี arc sin สี่ส่วนห้า เราก็ต้องมาดูว่ามันจะได้มุมเท่าไหร่ เราก็คือวาดสามเหลี่ยมที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ เทคนิคการวาดนะของมุมสามเจ็ดกับห้าสามเนี่ยให้เราวาดด้านสามด้านที่ยาวไม่เท่ากัน ด้านที่สั้นที่สุดจะเป็นสาม ด้านที่ยาวขึ้นเนี่ยจะเป็นสี่ ด้านที่ยาวที่สุดจะเป็นห้า แล้วดูรูปเอานะมุมเล็กก็จะเป็นสามสิบเจ็ดองศา มุมที่ใหญ่กว่าจะเป็นห้าสิบสาม อันนี้ก็มีมุมฉาก พอเราได้สามเหลี่ยมนี้ปุ๊บ เราก็มาดูความสัมพันธ์ของ arc cos cos มันคือชิดฉาก ฉากเนี่ยคืออันนี้เลขห้าแน่นอน ส่วนชิดเนี่ยมันต้องเป็นสี่ ดังนั้นค่าสี่ที่เป็นชิดกับค่าห้าที่เป็นฉาก มันจะเป็นค่าของมุมสามสิบเจ็ดองศาไง แล้วคือ arc cos ใส่ตัวเลขสี่ส่วนห้ามันก็เลยมีค่าเท่ากับสามสิบเจ็ด หรือถ้าเกิดเรารู้มุม cos สามสิบเจ็ดมาก่อนว่าเป็นสี่ส่วนห้ามันก็จะกลับกันนะ จากนั้นมีตัวอย่างที่สอง ประโยชน์ในการใช้ arc อีกอย่างหนึ่งคือบางครั้งเนี่ยเราจะไปเจอค่ามุมที่เราไม่รู้นะ เช่นเรามีสามเหลี่ยมก็คือหนึ่ง สอง รูทห้า รูทห้านี้ก็พิทาโกรัสมา เขาอาจจะสั่งให้ตอบว่าค่าทีต้าเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ เราอาจจะเลือกตอบเป็นค่าไซน์ ไซน์ก็ข้ามคือหนึ่ง ฉากคือรูทห้าเราก็ใส่เข้าไป ไซน์คือข้ามฉากก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนรูทห้า ใส่ arc สองข้าง ทีต้าของเราก็สามารถตอบเป็น arc ไซน์หนึ่งส่วนรูทห้าได้ หรือเราอาจจะใช้เป็นค่า tan tan คือข้ามชิด tan ทีต้าของเราก็คือหนึ่งส่วนรูทสอง ใส่ arc เข้าไป ทีต้าของเราก็เลยกลายเป็น arc tan หนึ่งส่วนรูทสองได้ มาดูกันที่ อี เอ็กซ์ สี่สิบห้า นะครับ เป็นตัวอย่างของการใช้ตรีโกณมิติในการหาค่าในวิชา physics นะครับ อ่านโจทย์ดูเลยเขาบอกว่าจากรูปเมื่อแตกเวกเตอร์ x ขนาด สิบ รูทสาม หน่วย ออกเป็นเวกเตอร์องค์ประกอบย่อย p และ q เวกเตอร์คือจะเป็นค่าที่ต้องบอกด้วยทั้งปริมาณและทิศทางนะครับ จงหาว่า p และ q จะมีขนาดกี่หน่วยตามลำดับ ก็มีรูปให้อยู่ข้างล่าง ค่าที่ให้มาแล้วคือรูเวกเตอร์ x ตัวนี้ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบ รูทสาม ต้องการหา q และ p เราจะใช้ตรีโกณมาช่วย หลักการใช้ตรีโกณเนี่ยเราจะเอาค่าที่เรารู้ไปเทียบกับค่าที่ไม่รู้ แล้วดูว่ามันเป็นอะไรของค่าตรีโกณ จากสามเหลี่ยมสีเขียวนี้ x มันคือด้านชิด ส่วน q คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากก็เป็นฉาก เราก็จับเอา x ไปหาร q ก็จะกลายเป็นชิดหารฉาก ซึ่งชิดฉากในความสัมพันธ์ของตรีโกณก็คือค่า cos นั่นเอง จากนั้นเราก็แทนค่าเข้าไป x ก็มีค่าเป็น สิบ รูทสาม cos สามสิบ จะมีค่าเป็นรูทสามส่วนสอง จากนั้นเราก็รูทสามตัดย้ายสองขึ้นไปคูณกับสิบ q ของเราก็เลยมีค่าเป็น ยี่สิบ หน่วย เป็นคำตอบแรก จากนั้นเราก็ไปหา p บ้าง ไปมองสามเหลี่ยมด้านนี้บ้าง ด้านล่างตรงนี้เป็นมุม สามสิบ มันแย้งขึ้นมาอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็น สามสิบ องศาด้วย แล้วก็ดูความสัมพันธ์ของ สามเหลี่ยมด้านนี้ P ที่จะหาเนี่ยมันก็คือเป็นด้านตรงข้ามกับมุมวิเคราะห์ สามสิบ องศา ตัวนี้ก็กลายเป็นข้าม ส่วน x ก็จะเป็นด้านชิดมุมวิเคราะห์ก็กลายเป็นชิด เราก็จับเอา P ที่จะหาไปหารด้วย x ที่รู้แล้ว ความสัมพันธ์ก็กลายเป็นข้ามหารชิด ตรีโกณด้านข้ามหารชิดมันก็คือมีค่าเป็น tan สามสิบ องศา จากนั้นเราก็เอาค่า x สิบ รูทสามแทนเข้าไป tan สามสิบ มีค่าเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม รูทสามตัดได้ย้ายสิบขึ้นไป p ของเราก็เลยมีค่าเป็นสิบหน่วย คำตอบของเราข้อนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งครับ